มาแล้วครับตัวเดียวเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์หานวางบอลนะครับมาวิคราทอ์กันที่การแข่งขันสเปนลาลิก้าเกมมันปลายดีสั่นนัดที่36นะครับในศึกศักดิ์สรีสุดดราม่าที่มีทั้งน้ําตาและเกียรติยศในเกมเดียวครับกับคู่ของบาร์เซโลนาเจอกับทางเรอัลมาดริดนะครับ บาซ่าเนี่ยเพิ่งอกหักจากแชเบลิกร่วงตกรอบในช่วงการต่อเวลามานะครับทำให้ตอนนี้หันมาเน้นลาลิก้าเต็มตัวครับถ้าชนะนัดนี้จะทิ้งห่างมาริดเจ็ดแต้มและขออีกแค่นัดเดียวครับก็จะคว้าแชมป์ทันทีครับฤุจก,การนี้บาซ่าเนี่ยคมชัดในเอลกาฟิโกนะครับฟันทั้งบอลทวยแล้วก็รวมถึงใน้ลีกมาได้ทั้งหมดครับเฮตุเฮตเนี่ยชนะมา4 0ย์ในนัดล่าสุดนะครับที่พบกันคือชชนะห่างสุดของเอลกาฟิโกในรอบหลายปีนะครับ ทันทีพริกกุมทีมเจอราชัน3ามนัดชนะรวดครับถือเป็นสถิติที่ข่มดับสมบูรณ์ฝั่งเรอัลมาดริดเองยังมีลุ้นกลับมาลุ้นแชมป์นะครับแต่ต้องชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะกลับมาไล่จี้ห่างเพียงแค่หนึ่งแต้มอันเชลติเองจะลงคุมเกมเอลกาซิโกครั้งสุดท้ายด้วยนะครับก่อนอาลาสโมสรหลังจากจบฤดูกาลครับมาดริดเนี่ยเพิ่งกลับมาชนะในลีกนะครับแต่ว่าต้องเจอกับทีมท็อปท็อปที่ต้องบอกว่าตอนนี้ซีซั่นนี้พวกเขายังไม่ชนะเลยนะครับด้วยสถิติเสมสอ2แพ้1 จอกับบาร์ซ่าแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับบาร์ซ่าเนี่ยฟอร์มในลีกยังมั่นคงครับแถมได้เลวันดอฟกี้นั้นกลับมาคืนสนามที่ยิงไปแล้ว25ประตูด้วยเลวานเนี่ยยิงใส่มาดริดมาแล้ว11ลูกครับรวมถึงอีก3ประตูในทีสั้นนี้นะครับฝั่งของมาดริดเองต้องหวังพึ่งจากเอ็มปาเป้ที่ยิงใส่บาร์ซ่า8ประตูจาก7นัดนะครับเกมนี้โอ้โหไม่มีทางออกอื่นเลยครับนอกจากพวกเขานั้นต้องเดินเครื่องเอาชนะ ทางเจ้าบนทุ่มที่ดูคมกว่าครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้แล้วขอเชียร์ทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับคิดว่าทางบาร์ซ่าเองจะเป็นฝ่ายที่เฉือนเอาชนะได้ที่สกอร์2ประตูต่อ1แล้วจ่อแชมป์ครับ